ดีใจเลยสอง
เย้ สุดยอด เสียงวิหคปี
โอเค
5 สุดยอดค่ะ
ขอบคุณทุกคนนะครับผม
ภูมิใจของพวกเรา FC หมอลำเสียงวิหคจ้าเป็นครั้งแรกที่ได้ขึ้นบนเวทีอันทรงเกียรติของลูกชายนกพงศกร เวทีนี้เป็นเวทีที่ศักดิ์สิทธิ์ค่ะผู้ใด ขึ้นแสดงต้องกราบ
โอเคครับเดี๋ยวเข้าแถวก่อนนะครับน้องๆขยับเข้ามาครับผม
ไหว้เวทีซะก่อน สำหรับมือนี้พวกแม่ตอกและทีมชมรมคนรักนกพงศกรถือว่าเป็นเกียรติที่สุดค่ะที่ได้ขึ้นมาเหยียบเวทีอันทรงเกียรติของหมอลำเสียงวิหคนกพงศกร
จะเริ่มผิดไหม
ถือว่าเป็นเกียรติแก่วงตระกูลและเป็นครั้งหนึ่งในชีวิตค่ะ
ครับน้องๆเข้าแถวครับขยับเข้ามาหากันน้องๆทุกคนนะครับศิลปินทุกคน
ที่พวกเราได้ขึ้นมาบนเวทีอันทรงเกียรติของลูกชายค่ะ
แฟนๆใครอยากถ่ายรูปร่วมนะครับเชิญบนเวทีได้เลยนะครับ
มันคว่ำลงเอาตั้งขึ้น
ยังทานอยู่นะครับเชิญได้เลยนะครับผม ครับปีนี้มารับเสียงวิหคนกพงศกรครับ ว่าได้ทุนขึ้นดอกครับ ถามว่ากำไรอยู่ใสนี่คือผลกำไรของหมอลำเสียงวิหคนกพงศกรครับให้น้องๆไม่ยุไม่กินมีมาไล่นี่คือกำไรของหมอลำเสียงวิหคนะครับขอบพระคุณพี่น้องที่ความเมตตาความสนับสนุนนะครับผมเอามายีหลังขึ้นมา ไป นะครับ ขออนุญาตแม่ๆนะครับพี่ต้องถ่ายรูปให้หน่อยนะครับ เข้าไปอยู่ข้างลูกสาวก่อน โอ้ยขอบคุณครับ ขอเสียงปรบมือให้ทีมงานศิลปินนะครับ เชิญได้เลยนะครับผู้ใดอยากเข้าเฟซน้ำเฮานะครับผม
รักที่สุดเลยค่ะ เสียงวิหคนกพงศกรพ่อจ๋าลูกจ๋าคือความสุขของ
โอเคครับลุงโต้งนะครับ ยิ้มใส่กล้องลุงโต้งนะครับ
ค่ะ
เฮ็ดแบบไรล่ะ mini heart นี่ก็ได้ โหลสองสลึงได้นี่
เย่ก็ได้นะครับดีใจเลยสอง
เย้ สุดยอด เสียงวิหคปี
โอเค
5 สุดยอดค่ะ
ขอบคุณทุกคนนะครับผม
สุดยอด
โอเคครับยังไงของอีกอะไรได้เลยนะครับ
เสียงวิหคปี 5สุดยอดจริงๆค่ะ ดีใจกับลูกๆทุกๆคนดีใจกับน้องลีโอดีใจกับอ้ายดีใจกับลูกๆทุกๆคนนะครับ แม่อยากกอดอยู่แต่ว่าแม่บ่มีมือ ขอให้หนูแข็งแรงปังๆอยู่คู่อ้ายไปนานๆนะครับอยู่ตลอดไปเลยตลอดไปเลย แมน แม่อ่อนสอนอยู่เมื่อวานแม่โทรหาบักหลาเพราะหยังหาร้านก๋วยเตี๋ยวบ่พอสิไปกินร้านก๋วยเตี๋ยวร้านเก่า ไปกินร้านก๋วยเตี๋ยวร้านเก่าหูอยู่ว่าสงสัยบักหลานอนเพราะว่ามันเป็นยามนอนมาสั่น นี่คือความสุขและความภาคภูมิใจของพวกเราจ้ะ ภูมิใจหลายในตัวลูกชายนกพงศกรแล้วก็ภูมิใจหลายกับองค์กรเสียงวิหคของลูกชายจ้ะ จากองค์กรเล็กๆมาเป็นองค์กรที่ยิ่งใหญ่แล้วก็สร้างความสุขให้กับ FC ทั่วประเทศ สุดยอดเลยค่ะ
ไม่ได้ถ่ายคู่เลยตั้งนาน
ขอให้หนูรักษาความดี
วันนี้ต้องทำแม่เติมขายปีนะจ๊ะ
รักษาความเก่งนะคะ ขอให้หนูเป็นแบบนี้แหละตลอดไป ไม่ต้องดีกว่านี้แล้วก็ไม่ต้องไม่ดีกว่านี้
โอเคครับแม่
แค่นี้แม่ก็รักและก็ภูมิใจในตัวหนูที่สุดแล้ว
ขอบคุณครับแม่ขอบคุณครับ
คิดดีทำดีมีแต่จะเจริญรุ่งเรือง
อ่าน้องใจ หลามาอยู่ไก่พ่อจ๋าเนี่ยเอออยู่ไก่พ่อจ๋าเนี่ย
ลูกจ๋าขออนุญาตกอดหน่อย ขออนุญาตกอดหน่อย
สุดยอดเนาะหลานเนาะ
พ่อจ๋าแป๊บนึงนะ จ๋าเลยยินดีด้วยกับลูกจ๋าและก็พ่อจ๋านะลูกนะ
พ่อจ๋ากับลูกจ๋า เป็นตาหักคักเนาะหลานเนาะ
อยู่กับพ่อจ๋า
ไม่ได้อ่ะ
ตลอดไปนะลูกนะเพราะหนูคือความสุขของย่า
แม่จะมันอยากหอมคักเนาะเจ้า
หนูคือความสุขของ FC
ให้ข่อยหอมน้ำแน่ ขอแม่จันให้พ่อจ๋าหน่อย อีหลามาแม่หอมน้ำแน่
ความสุขของพวกเราทุกคนจริงๆ
อายนะแม่หอมน้ำแน่
พ่อจ๋าค่ะ แม่ให้อ่อนช้อนแม่น้ำตาไหลน้ำลูกก็สั่น
จ๋าอยู่นี่เอ้าก ดกล้องให้แม่
คุณ
ว่าแม่
เนี่ยลากด
แม่จ้ะ
นี่เนี่ยน้ำตาไหลบ่ได้มาจากของไหนที่น้องๆทุก
ขาว
แม่น
คนนี่
แม่ก็คิดบักลาสิปลื้มใจ
แม่หนูขอให้น้องให้แม่จันลูกหนึ่งพ่อจ๋าลูกจ๋าขอแป๊บนึง
อะ บักลาต้องปลื้มใจดูสิ
แป๊บแม่จันกับลูกจ๋าก่อน
น่ารักที่สุดเลย
เหลือพ่อจ๋ายังไม่ได้ อีหลาตรงนั้น เอาพ่อจ๋าเรา
เอาน้อง
เนาะ
เป็นป้าเป็นแม่
เออ
ขนาดพวกแม่เป็น FC แม่ก็ปลื้มใจซ้ำนี่แหละแล้วหนูเป็นเจ้า ซีเขาก็ปลื้มใจซ้ำนี่ล่ะแล้วหนูเป็นเจ้าของวงหนูสิปลื้มใจซ้ำใดวะสั้น ลูกเอกจ๋า แม่เป็นกำลังใจให้ลูกสุดชีวิตเลยนะ บ้านฮักนกพงศกรของแม่มี20 คน แม่ได้มาลัยให้หนูปลื้มใจไหมลูก เพราะว่าหนูไม่ทิ้งน้อง หนูอยู่กับน้องมาตลอด แม่จะให้กำลังใจหนูตลอดไปนะครับ สู่เฮียงข้างน้องนะลูกเด้อ อย่าถิ่มอย่าป่าน้อง แมนบ่ถิ่มบ่ให้ถิ่มไปป่าได้เพราะว่าแม่อุ่นใจได้ที่เอกอยู่น้ำน้อง อุ่นใจมาตลอดตั้งแต่น้องบ่มีหยังจนเท่าสมือนี้เลย แต่ละปีแม่รุ่นว่าสัญญาณตาเอกหนีจากน้อง รุ่นว่าสันพ่อหูว่าเอกขึ้นกับจังสวงเนี่ยสินะ เป็นกำลังใจให้เด้อลูกเด้อสู้ๆสู้ๆไปกับน้อง ถ้าหนูบ่อยู่น้ำน้อง แม่สิเครียดให้หนู เนาะ
อีกยัง ร่างกายอีกบ่ไหว
บ่เป็นหยังถ้าร่างกายบ่ไหวน้องสิดูแลจนฮอดมือบ่อยู่น้ำกันลูกชายเฮาเว้าเอ้ยเว้าไว้ตลอด เพิ่นบ่ถิ่มผู้ใดทุกคนอยู่แล้ว สู้ๆเด้อลูกเด้อเป็นกำลังใจให้ เป็นกำลังใจให้นะครับเอา เป็นกำลังใจให้ผู้ดูแลด้วย
แม่ตองขอบคุณมาก ขอถ่ายรูปด้วยกันหน่อย
คุ้มค่าไหม คุ้มค่าไหม
แม่เราถ่ายรูปกันเวที
น้องคำเคียงค่ะ
แม่นี่ขอหน่อย
บนเวทีนะคะ บนเวทีอันทรงเกียรติของลูกๆเสียงวิหค
เอ้ย
ทรงเกียรติมาก